AutoCorp The Ultimate 2019 ช่วงเวลาคืนกำไรให้กับลูกค้า AutoCorp ที่ทุกท่านรอคอย 15 กรกฎาคมถึง 30 กันยายนนี้ ง่ายๆ เพียงสั่งซื้อสินค้า AutoCorp ที่ร่วมรายการ ทุก 3,000 บาท รับสิทธิ์ลุ้นรางวัล 1 สิทธิ์ทันที ลุ้นทองหมื่นทุกสัปดาห์ ลุ้นทองแสนทุกเดือน รวม 400 รางวัล มูลค่า 1,400,000 บาท นอกจากนี้ AutoCorp แบ่งปัน 3 บาทจากทุกหนึ่งสิทธิ์ของท่าน สมทบทุนโครงการ AutoCorp อาสาพาสุข ปันถุงผ้าใส่ยากลับบ้าน เพื่อซื้อถุงผ้าบริจาคให้กับโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ให้ผู้ป่วยใส่ยากลับบ้าน แทนถุงพลาสติก ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรักโลก ช่วยลดปริมาณขยะ จับรางวัลและประกาศรายชื่อผู้โชคดี ผ่านการถ่ายทอดสดทาง YouTube AutoCorp Thailand ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 15 นาฬิกา อย่าลืมกด Subscribe และมาลุ้นกันว่าร้านไหนจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลจากเรา ห้ามพลาด AutoCorp The Ultimate 2019